แมงจีซ้อนกองละซาวจ้ากองละซาวกองละซาว
ยัง
ก็มีอยู่หน่อย
ป้า อันแมงจีซ้อนกล่องละจักบาท
กองละซาวจะกองจ้า
กล่องละเศร้าบ่ป้า
กองละซาวจะจะกอง
เอาสองกล่อง เอาสองกล่องเอากล่องนี่ กับกล่องนี่
พอบ่จ้าพอบ่ เอาสองกองคือให้ซาวบาท
กล่องละเศร้าเนาะ
จ้า
งงอีหยัง ก็ยังว่ากล่องละเศร้า
เอากองละซาว ซาวบาท อ่ะถูกถูกถูก
เด็กหน่อยสมัยสุนิจักจังได้ ผิดใจกันเนี่ยกะมีแต่ปากันปากัน
แม่น
อืม จังว่าซุมื้อนี่ มีเงิน บ่มีผัวก็ได้ เจ้าว่าบ่
ฮะ มีเงินบ่มีผัวก็ได้วะติ
อืม มีผัวบ่มีเงิน มันก็พอส่ำนั้นล่ะ
โอ้ จังซั่นติ
ว่าแต่มีเงินผัวหาเอาไสก็ได้ ผัว คันแม่นดีปานใดบ่มีเงิน ก็คือเก่า ชีวิตครอบครัว มันต้องมีเงินเดะ คันแม่นบ่มีเงินอิหยังก็ยากไปเบิดหว่า เจ้าว่าบ่
แม่นได้ล่ะ
จกเอ้า
ว้าย เย็นนี่มึงมัน ยืนหน้าบ้านถือกันเองนี่
เอา ดาบานเพอเวอร์ว่าซ่าน พ่อใหญ่อันนี้ เดี๋ยวมึงเขางามปานนางสาวไทยปานดารา
โอ้ กูเดี๋ยวเบิ่งเห็นหน้าบ้านพึ่งพึ่งมันมึงกูเตือนเสียมให้
พ่อใหญ่อันนี้ จะแม่นว่าบ่จง งามบ่ขี้ร้าย กะแนวเจ้าหั่นตัวพ่อใหญ่ เว้าคักเว้าแน่